หนังดีคือหนังที่เราชอบ ไม่ต้องได้รับคำวิจารณ์เลิศเลอ ไม่ต้องมีคะแนนหรือรางวัลการันตีใดๆ เพียงแค่มันทำให้คุณมีความสุขเมื่อได้รับชม ถ้าคุณชอบ นั่นก็คือหนังที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว หากคุณชมภาพยนตร์เพื่อความผ่อนคลาย ที่ไม่สนใจความลุ่มลึกของเนื้อเรื่อง หรือปรัชญาแฝงของภาพยนตร์แล้วก็ ภาพยนตร์แอคชั่นมันๆสักเรื่อง กับป๊อปคอร์นสักถัง ก็คงทำให้คุณได้ฟิน จนบรรเทาความเมื่อยล้าจากการงาน และโลกภายนอกที่แสนจะวุ่นวายได้นะครับ และในคลิปนี้เราจะไม่ซีเรียสกับความสมจริง ไม่สนใจทฤษฎีใดๆ นอกไปจากสมมติฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาว ตามด้วยคำถามที่ว่า หากมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่จริง และเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ที่อาจสูงกว่ามนุษยชาติของเรา พวกเขาจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่ นอกนั้นขอให้เป็นฉากแอคชั่น บู๊ล้างผลาญกับฉากสงครามที่เอาความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เป็นเดิมพัน ความตื่นเต้นที่ทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีด ด้วยภาพยนตร์เอเลี่ยนแอคชั่นไซไฟที่แต่ละเรื่องนั้นอาจทำให้คุณเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว โดยเกือบทั้งหมดของหนังแนวนี้ เอเลี่ยนต่างดาวมักไม่ได้มาอย่างเป็นมิตร จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับ 7 หนังเอเลี่ยนบุกโลก แอคชั่นมันระเบิด 1. Battleship ยุทธการเรือรบพิฆาตเอเลี่ยน ปี 2012 Battleship กำกับโดยปีเตอร์เบิร์ก เป็นภาพยนตร์ที่อัดแน่นด้วยแอคชั่นและความตื่นเต้นระทึกใจ ที่จะนำกองทัพเรือสหรัฐเข้าต่อสู้กับการรุกรานของมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวเริ่มขึ้นจากการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวดวงหนึ่งนอกระบบสุริยะ และพวกเขาเชื่อว่ามันมีชั้นบรรยากาศคล้ายกับโลก องค์การนาซาได้สร้างสถานีส่งสัญญาณบนหมู่เกาะฮาวาย และได้ทำการติดต่อกับดาวเคราะห์ดวงนั้น โดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นการส่งสัญญาณเรียกผู้ล่าอาณานิคมจากต่างดาว ให้ส่งหน่วยสำรวจมายังโลก และลงจอดบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ซึ่งบริเวณนั้นได้มีการซ้อมรบร่วมทางทะเลของกองทัพเรือสหรัฐและญี่ปุ่นอยู่พอดี หนังดำเนินเรื่องโดยนายทหารเรือที่ไม่เอาไหน อเล็กซ์ ฮอปเปอร์ รับบทโดยเทเลอร์ เคิร์ต ผู้ซึ่งกำลังจีบลูกสาวนายพลแห่งกองทัพเรือ ที่พบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อโลก ฮอปเปอร์ต้องสูญเสียพี่ชายจากการต่อสู้กับยานต่างดาว และต้องกลายมาเป็นผู้บัญชาการเรือพิฆาต USS John Paul Jones ที่ติดอยู่ใน barrier ของข้าศึก ทำให้ความช่วยเหลือจากภายนอก และการสื่อสารเป็นอัมพาต ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมกัปตันนากาตะแห่งเรือพิฆาตเมียวโกะของญี่ปุ่น ที่ถูกโจมตีจนจมไปก่อนหน้านี้ อเล็กซ์ต้องนำพาเรือของเขาเพียงลำเดียวเข้าต่อสู้ และชิงไหวชิงพริบกับผู้รุกรานจากต่างดาว เมื่อการต่อสู้เข้มข้นขึ้นถึงจุดสูงสุดในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ก่อนที่เอเลี่ยนจะสามารถส่งสัญญาณกลับไปเรียกพรรคพวกมาสมทบได้ สิ่งที่ตัดสินชะตากรรมของโลก กลับไม่ใช่เทคโนโลยีขั้นสูงของ Destroyer เรือพิฆาตชั้นอาลีเบิร์กแห่งกองทัพเรือ แต่กลับเป็นความทนทายาทของ Battleship หรือเรือประจัญบานสมัยสงครามโลก USS Missouri ที่แม้จะเก่า แต่ก็เก๋าจนสามารถสยบการลุกรานในครั้งนี้ไว้ได้ แม้ว่า Battleship จะมีเนื้อเรื่องที่พอคาดเดาได้ และไม่มีอะไรใหม่ในแง่การเล่าเรื่อง แต่ด้วยนักแสดงที่มีเสน่ห์ มีความตื่นเต้นเร้าใจ ฉากแอคชั่นทำได้ดีและเข้มข้น มีฉากระเบิดมากมายและเอฟเฟกต์พิเศษที่น่าประทับใจ ยานต่างดาวได้รับการออกแบบมาอย่างดี และฉากการต่อสู้กับยานแม่ก็น่าประทับใจเป็นพิเศษ ก็สามารถทำให้เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สนุกที่สุดเรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจทำให้ผู้ชมบางท่าน กลับมาดูซ้ำๆได้หลายรอบเลยทีเดียวครับ 2. World Invasion Battle Los Angeles วันยึดโลก ปี 2011 ภาพยนตร์ที่ไม่ต้องคิดอะไรให้มากความ โดยเมื่อเริ่มเรื่องได้ไม่นานก็เปิดฉากถล่มกันตั้งแต่หัววัน Battle LA กำกับโดยผู้กำกับหนุ่มไฟแรง โจนาธาน ลีเบสมัน Battle Los Angeles เป็นภาพยนตร์วิทยาศาสตร์แนวสงครามที่ติดตามกลุ่มนาวิกโยธินสหรัฐ ขณะที่พวกเขาต่อสู้กับกองกำลังเอเลี่ยนที่ลุกลาน ซึ่งเข้ายึดครองเมืองลอสแองเจลิส เรื่องราวเริ่มต้นด้วยอุกกาบาตหลายลูกพุ่งเข้าสู่มหาสมุทรของโลก โดยจุดตกที่ใหญ่ที่สุดอยู่นอกชายฝั่งของลอสแองเจลิส กองกำลังนาวิกโยธินได้ถูกส่งเข้าไปตรวจสอบ แต่ในไม่ช้าก็พบว่าอุกกาบาตเป็นยานอวกาศที่บรรทุกกองกำลังเอเลี่ยนที่ไม่เป็นมิตรซึ่งเข้ายึดครองเมือง นาวิกโยธินนำโดยจ่าสิบเอกไมเคิลแนนรับบทโดยแอรอนแอคฮาร์สได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือพลเรือนและต่อสู้กับผู้บุกรุกจากต่างดาว ระหว่างทางพวกเขาพบกับกลุ่มพลเรือนที่ติดอยู่ ซึ่งรวมถึงสัตวแพทย์และเด็กๆ ที่พวกเขาต้องปกป้อง ในขณะที่การสู้รบดำเนินไป นาวิกโยธินพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด และรักษาพลเรือนให้ปลอดภัย ในขณะเดียวกันก็พยายามหาทางเอาชนะผู้รุกรานจากต่างดาว โดยฉากแอคชั่นที่เข้มข้น และการระเบิดที่มากมายตลอดทั้งเรื่อง Battle Los Angeles คือหนังที่ทำให้คุณตื่นเต้นได้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง โดยพล็อตหนังง่ายๆ ในแบบที่เรียกได้ว่านี่คือหนังที่ดูเอามันได้เลย Battle LA เป็นภาพยนตร์สงครามเข้มข้นที่อัดแน่นด้วยสิ่งที่คาดหวังว่าจะเจอในหนัง นั่นคือฉากการระเบิดและเอเลี่ยนที่มากมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างความรู้สึกที่เร่งรีบ และอันตรายของภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่นาวิกโยธินต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตพลเรือน และกำจัดผู้บุกรุกจากต่างดาว การแสดงของนักแสดงโดยเฉพาะแอเรน เอ็กฮาร์ตในฐานะนักแสดงนำนั้นเปี่ยมไปด้วยพลัง และช่วยทำให้หนังมีความสมจริงตามบทบาท เอฟเฟกต์พิเศษของหนังนั้นน่าประทับใจ ทำให้เอเลี่ยนรู้สึกน่ากลัวอย่างแนบเนียน ตัวหนังมีฉากดราม่าขั้นตามแบบหนังสงครามที่ยอมมีความสูญเสีย ภาพยนตร์ให้ความหวังที่ได้ลุ้นถึงชัยชนะของมนุษย์ จากการต่อสู้ที่ไม่ห่างชั้นกันมาก โดยเอเลี่ยนนั้นยังใช้กระสุนยิงต่อสู้กับนาวิกโยธิน ทั้งที่มีเทคโนโลยีในการข้ามอวกาศมาถึงโลกได้ หนังไม่ได้ให้ข้อสรุปใดๆในเรื่องราวจนหลายคนถึงกับงงว่ามันจบแล้วหรือ ด้วยเพลิดเพลินอยู่กับความตื่นเต้นของหนังตลอดทั้งเรื่อง โดยรวมแล้ว Battle Los Angeles เป็นหนังชั้นดีสำหรับแฟนๆของแนวแอคชั่นไซไฟและเอฟเฟกต์ชั้นเยี่ยม แต่อาจไม่ดึงดูดใจสำหรับผู้ที่มองหาการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนกว่านี้ 3. Edge of Tomorrow ซูเปอร์นักรบดับทัพอสูร ปี 2014 Edge of Tomorrow เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแนววิทยาศาสตร์ กำกับโดยดัก ลีมัน และนำแสดงโดยทอม ครูซและเอมิลี่ บลันต์ ภาพยนตร์สร้างจาก light novel ญี่ปุ่นเรื่อง All You Need Is Kill ของฮิโรชิ ซากุระสกะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดำเนินเรื่องในอนาคตอันใกล้ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่รู้จักกันในชื่อมิมิก ได้บุกโลกและยึดครองโลก ทอม ครูซรับบทเป็นวิลเลียม เคส เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทางทหารที่ถูกส่งไปยังแนวหน้าของการต่อสู้ครั้งสำคัญกับมิมิก ด้วยความที่ไม่เคยออกรบมาก่อน เพียงแค่ไม่กี่นาที เขาก็เสียชีวิตในสนามรบ แต่เขาก็สามารถฆ่ามิมิกตัวใหญ่ตัวหนึ่งได้ด้วยระเบิด ทันทีที่เขาตาย เขากลับพบว่าตัวเองตื่นมาในเช้าวันที่ถูกส่งตัว เขาพยายามบอกคนอื่นถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเชื่อ เขาต้องออกรบแล้วตาย แล้วฟื้นซ้ำไปซ้ำมาในวังวนเวลา จนเขามีทักษะการรบที่เพิ่มขึ้น และรู้ล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสนามรบได้อย่างแม่นยำ จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับทหารฝีมือดี ริต้า วราทาสกี้ ซึ่งรับบทโดยเอมิลี่ บลันต์ ซึ่งเคยประสบกับปรากฏการณ์เดียวกัน และช่วยฝึกให้เขาเรียนรู้วิธีเอาชนะมิมิก ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับได้อย่างดี มีฉากแอคชั่นที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ผู้ชมนั้นมีส่วนร่วมตลอดทั้งเรื่อง เคมีระหว่างนักแสดงนำทั้งสองก็ยอดเยี่ยม โดยทอม ครูซและเอมิลี่ บลันต์แสดงได้อย่างแข็งแกร่ง แนวคิดแบบวนลูปเวลา แม้ไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่การที่ตัวหนังมีการเปลี่ยนแปลงผลบางอย่างหลังจากการวนลูปในแต่ละครั้ง จนทำให้ตัวเอกดูมีอะไรที่ใหม่ขึ้นทุกครั้ง การพัฒนาของตัวละครทีละเล็กละน้อยนี้ กลายเป็นจุดที่น่าติดตามของหนังที่ไม่น่าเบื่อ เพื่อที่จะลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อีกทั้งยังมีมุกตลกที่สอดแทรกทำให้หนังลดความเครียดของหนังสงครามไปได้
What the hell were you thinking?
ในส่วนของฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีเยี่ยม การออกแบบชุดรบอาวุธต่างๆ รวมถึงตัวเอเลี่ยนล้วนทำได้ดีสมจริง เอฟเฟกต์ต่างๆทำได้เนียนตา ฉากในสงครามตั้งแต่การออกตัวจากสนามบินฮีทโธรว์จนถึงการบุกบนชายหาด ล้วนทำได้ยิ่งใหญ่ ตื่นตาตื่นใจกับฉากการรบ และยุทโธปกรณ์ที่ถล่มกันชนิดถูกใจคอหนังแอคชั่นแน่นอน การใช้ดาราที่โด่งดัง ทั้งทอมครูซและเอมิลี่บลันต์ก็ทำให้ตัวหนังดูเป็นหนังระดับแถวหน้า สมกับทุนสร้าง 178 ล้านเหรียญ หนังได้รับการวิจารณ์ในเชิงบวกจากนักวิจารณ์ และผู้ชมที่บอกต่อๆกันถึงความสนุก และคุ้มค่าแก่การรับชมสำหรับแฟนๆของหนังแอคชั่นไซไฟมันระเบิดที่ดูเอามันของจริง 4. Independence Day สงครามวันดับโลก ปี 1996 เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแนววิทยาศาสตร์ กำกับโดยโรแลนด์ เอมเมอริช และนำแสดงโดยวิล สมิธ หนังเล่าถึงการลุกรานของเอเลี่ยนบนโลกในวันที่ 4 กรกฎาคม และกลุ่มคนที่มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับเอเลี่ยน และกอบกู้มนุษยชาติ Independence Day เป็นภาพยนตร์ที่มีฉากในอเมริกายุคปลาย 90 เรื่องราวเริ่มขึ้นด้วยการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของยานอวกาศขนาดมหึมา เหนือเมืองใหญ่ทั่วโลก มนุษยชาติทักทายสิ่งนี้ด้วยความประหลาดใจและหวาดกลัว แต่ในไม่ช้าสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปอย่างมืดมน เมื่อมนุษย์ต่างดาวเริ่มโจมตีทำลายล้างโลก เรื่องราวติดตามตัวละครหลายตัวที่ชีวิตได้รับผลกระทบจากการลุกรานของมนุษย์ต่างดาว กัปตันสตีเวนฮิลเลอร์ รับบทโดยวิลสมิธ นักบินขับไล่นาวิกโยธิน เป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆที่ต่อสู้กับยานต่างดาว เดวิด เลวินสัน รับบทโดยเจฟ โกลบลัม ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ที่เก่งกาจ ค้นพบสัญญาณที่ฝังอยู่ในการสื่อสารของมนุษย์ต่างดาว ที่เขาเชื่อว่าเป็นการนับถอยหลังสู่การโจมตี ประธานาธิบดีโทมัส วิทมอร์ รับบทโดยบิล พูลแมน นำสหรัฐอเมริกาและโลกในการต่อสู้กับเอเลี่ยน เมื่อเอเลี่ยนเริ่มการโจมตีที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มตัวละครที่แตกต่างกันก็มารวมตัวกัน เพื่อพยายามช่วยมนุษยชาติ ผู้คนที่เหลืออยู่ต่างเสนอตัวผู้ช่วยปกป้องโลก พวกเขาได้วางแผนส่งไวรัสไปยังยานแม่ของเอเลี่ยน โดยหวังว่าจะปิดการใช้งานเกราะป้องกันของเอเลี่ยน และเปิดโอกาสให้กองกำลังมนุษย์ได้ต่อสู้กลับ แผนได้ดำเนินไปโดยกัปตันฮิลเลอร์และเดวิดเลวินสัน ขับยานอวกาศต่างดาวที่จับได้ ไปยังยานแม่ที่อยู่นอกโลก ซึ่งพวกเขาสามารถอัปโหลดไวรัส และวางระเบิดทำลายยานได้ ทำให้เกราะป้องกันยานของเอเลี่ยนหายไป และกองกำลังของมนุษย์ก็โจมตียานเอเลี่ยนทั่วโลกจนได้ชัยชนะ แม้จะมีภาคต่อในปี 2016 ซึ่งเป็นเรื่องราวต่อเนื่องในอีก 20 ปีต่อมา อย่าง Independence Day Resurgence แต่ในภาคแรกนั้นกลับยังคงเป็นที่จดจำในฐานะภาพยนตร์ที่ฉีกแนวการบุกของเอเลี่ยนให้มาแบบเปิดเผย โจมตีแบบล้างผลาญ ฉากการยิงลำแสงทำลายเมืองทั่วโลกยังเป็นที่จดจำจนทุกวันนี้ เอฟเฟกต์พิเศษและฉากแอคชั่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมในช่วงเวลานั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการวิจารณ์ที่หลากหลายจากนักวิจารณ์ แต่ก็ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ โดยทำรายได้ไปกว่า 817 ล้านเหรียญทั่วโลก การแสดงของวิล สมิธในบทกัปตันสตีเวน ฮีลเลอร์ นักบินขับไล่นาวิกโยธิน ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง จังหวะที่ตลกขบขันและเคมีของเขากับตัวละครของเจฟ โกลบัม เป็นสิ่งที่น่าจดจำเป็นพิเศษ การแสดงของบิล พูลแมน ในฐานะประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ผู้กล่าวสุนทรพจน์ที่ปลุกระดมกองกำลังทหารก็กลายเป็นสัญลักษณ์เช่นกัน โดยรวมแล้ว Independence Day เป็นภาพยนตร์แอคชั่นคลาสสิกที่ยังคงความบันเทิงและน่าจดจำกว่า 2 ทศวรรษหลังจากที่ออกฉาย 5. War of the World อภิมหาสงครามล้างโลก ปี 2005 War of the World เป็นภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ที่กำกับโดยสตีเวน สปีลเบิร์ก ภาพยนตร์สร้างจากนวนิยายคลาสสิกชื่อเดียวกันของ H.G. Wells ที่เขียนตั้งแต่ปี 1898 มีการนำไปดัดแปลงเป็นละครและภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง ในเวอร์ชั่นของสปีลเบิร์กนำแสดงโดยทอม ครูซ ดาโกต้า แฟนนิง และทิม โรบินส์ เรื่องราวดำเนินไปในอเมริกายุคปัจจุบันที่ซึ่งเลเฟอร์เรีย รับบทโดยทอม ครูซ เป็นพนักงานท่าเรือที่หย่าร้าง และอาศัยอยู่ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ อยู่มาวันหนึ่ง มีฟ้าผ่าแปลกๆลงมาที่พื้น และเครื่องจักรรูปร่างคล้ายสามขาขนาดยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นโลก โจมตีและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เรย์พร้อมด้วยราเชล ลูกสาวที่รับบทโดยดาโกต้า เฟนนิง และลูกชายล็อบบี้ รับบทโดยจัสติน แชดวิน ถูกบีบให้ต้องหนีเอาตัวรอด เมื่อเครื่องจักรปลดปล่อยพลังทำลายล้าง พวกเขาเข้าร่วมกลุ่มผู้ลี้ภัย ที่พยายามหลบหนีความวุ่นวาย และค้นหาความปลอดภัย ระหว่างทางพวกเขาพบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และเกิดเรื่องราวที่ต้องลุ้นระทึกตลอดเวลา ขณะที่เครื่องจักรยังออกอาละวาดไปทั่ว ผู้รอดชีวิตก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วตัวสามขานั้นขับเคลื่อนโดยมนุษย์ต่างดาว ที่จะใช้โลกเป็นทรัพยากรในการดำรงชีวิต เลต้องปกป้องครอบครัวของเขา และหาทางต่อสู้กับผู้บุกรุกที่ทรงพลัง หากพวกเขาหวังที่จะอยู่รอดและช่วยมนุษยชาติจากการทำลายล้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและเข้มข้น แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวัง และความยืดหยุ่นของมนุษยชาติในการเผชิญกับโอกาสที่ยากจะคาดเดา War of the World เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟที่มีภาพสวยงามตระการตา และอัดแน่นไปด้วยแอคชั่น ซึ่งจับภาพความหวาดกลัวและความโกลาหลของการลุกรานของมนุษย์ต่างดาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคพิเศษและการถ่ายทำภาพยนตร์นั้นยอดเยี่ยม และจังหวะของภาพยนตร์ก็ทำให้ผู้ชมนั่งไม่ติดที่นั่งตลอดทั้งเรื่อง อย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เน้นฉากแอคชั่นในแบบระเบิดภูเขาเผาอาคารมากนัก จึงอาจไม่ค่อยโดนใจแฟนๆแนวนี้เท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้ว War of the World เป็นภาพยนตร์ไซไฟที่ดูได้อย่างน่าตื่นเต้น ที่นำเสนอแอคชั่นที่เพิ่มเติมความลุ้นระทึกให้คุณผู้ชมได้สัมผัส พร้อมแง่คิดแฝงหลายอย่างจากหนังเรื่องนี้ 6. Pacific Rim สงครามอสูรเหล็ก ปี 2013 เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เราก็ได้สร้างสัตว์ประหลาดของเราขึ้นมา ประโยคไฮไลท์ของ Pacific Rim ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟหุ่นยนต์ยักษ์สู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่สมจริง เรื่องแรกของเทคโนโลยีถ่ายทำยุคใหม่ ที่ถูกใจเด็กๆที่ไม่ยอมโตตามวัยทั้งหลาย กำกับโดยกิลโม เดลโทโร หนังเรื่องนี้วางโครงเรื่องให้เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ที่มนุษยชาติถูกโจมตีจากสัตว์ประหลาดยักษ์ที่เรียกว่าไคจู ซึ่งโผล่ออกมาจาก portal ระหว่างมิติใต้มหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามของไคจู มนุษย์ได้สร้างหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเยเกอร์ ซึ่งขับโดยบุคคลสองคนที่จิตใจเชื่อมโยงกันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าดริฟ เนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลารีแบ็กเกตรับบทโดยชาลีฮันนัม อดีตนักบินเยเกอร์ที่กลับมาประจำการเพื่อต่อสู้กับไคจู พร้อมกับนักบินร่วมคนใหม่ของเขา มาโกโมริ รับบทโดยริงโกคิคุจิ พวกเขาร่วมกันก่อตั้งทีมที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง ในขณะที่พวกเขาต่อสู้กับไคจู และค้นพบแผนการที่ใหญ่กว่าที่อยู่เบื้องหลังของการโจมตี ไม่ต้องตีความหรือวิเคราะห์กันให้เสียเวลา เพราะนี่เป็นหนังที่ดูเอามันแท้ๆอีกเรื่องหนึ่ง ถึงแม้ว่าเบื้องหลังจะมีบางสิ่งที่แฝงไว้ไม่น้อยก็ตาม ภาพของหุ่นยนต์ยักษ์ที่มีคนขับด้านในที่สมจริงนี้ เป็นสิ่งที่แฟนๆหุ่นยนต์ทั้งหลายรู้สึกทึ่ง และเปลี่ยนภาพจำจากหุ่นยนต์ที่คนสวมชุดหุ่น มาเป็นหุ่นยนต์ยักษ์สมจริง โดยเทคโนโลยีภาพสมัยใหม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นที่รู้จักจากเอฟเฟกต์ภาพที่น่าทึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฉากระหว่างการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างเยเกอร์และไคจู ฉากการถล่มบ้านเมืองแบบมโหฬาร เสน่ห์ของหนังอยู่ที่ตัวของสัตว์ประหลาด และหุ่นเยเกอร์ ซึ่งได้ถูกออกแบบไว้นับร้อยแบบ แต่ได้ปรากฏในหนังไม่กี่แบบ ที่เหลือได้เป็นข้อมูลประกอบเพื่อโปรโมทหนัง ให้มีข้อมูลที่หนักแน่นของจักรวาลหุ่นยนต์นี้ และเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ยังยอดเยี่ยม ส่งเสริมให้หนังดูยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นในทุกฉาก และถึงแม้จะมีภาคต่ออย่าง Pacific Rim Uprising ที่เป็นเรื่องราวในรุ่นลูกที่ยังขับเยเกอร์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แต่ดูเหมือนตัวหนังจะเน้นทำตลาดในจีนมากเกินไป จากผลตอบรับที่ดีในประเทศจีนของภาคแรกทำให้ตัวหนังดูไม่ค่อยมีความสมดุล และไม่ค่อยน่าประทับใจเนื่องจากไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ให้ทึ่งมากนัก โดยรวมแล้ว Pacific Rim เป็นภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้น และอัดแน่นไปด้วยแอคชั่น ซึ่งแน่นอนว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆของหนังแนวแอคชั่นไซไฟ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ลุ่มลึก หรือกระตุ้นความคิดเป็นพิเศษ แต่ก็ประสบความสำเร็จในการนำเสนอภาพที่น่าตื่นเต้น และน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งคุ้มค่าแก่การรับชมครับ 7. Predator คนไม่ใช่คน ปี 1987 ภาพยนตร์ต้นกำเนิดของตำนานนักล่าต่างดาว ที่เป็นส่วนผสมระหว่างหนังสงครามสไตล์แรมโบ้และหนังไซไฟเอเลี่ยน ซึ่งแม้จะผ่านมากว่า 30 ปีแล้ว และมีภาคต่อที่มีเทคโนโลยีถ่ายทำที่ดีกว่าออกมาหลายภาค แต่ Predator 1987 ก็ยังเป็นหนังที่ดูได้เอามันแบบดิบๆ ด้วยฉากแอคชั่นอลังการระเบิดภูเขาเผากระท่อมของจริง การไล่ล่าเหยื่อของเอเลี่ยนนักล่า และฉากการดวลระหว่างคนกับเอเลี่ยนแบบตัวต่อตัว จะทำให้นี่เป็นหนังแอคชั่นไซไฟในดวงใจอีกเรื่องหนึ่งของคุณได้ไม่ยาก เนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยกลุ่มหน่วยคอมมานโดชั้นนำที่นำโดยดัตนำแสดงโดยอาร์โน ชวาสเนเกอร์ ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือตัวประกันจากกลุ่มนักรบกองโจรในป่าในอเมริกากลาง แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขากำลังถูกตามล่าโดยนักล่าจากต่างดาว ที่มีทักษะการล่าและเทคโนโลยีชั้นสูง ขณะที่ความตึงเครียดก่อตัวขึ้นและหน่วยคอมมานโดต้องหายไปทีละคน สมาชิกที่เหลือต้องร่วมมือกันเพื่อหาวิธีเอาชนะผู้ล่าและเอาชีวิตรอดให้ได้ ระหว่างทางพวกเขาได้ค้นพบความสามารถและแรงจูงใจของนักล่าที่น่าสะพรึงกลัว และในท้ายที่สุดการดวลกันระหว่างเอเลี่ยนนักล่าและสุดยอดนักรบในการประลองครั้งสุดท้ายจะตัดสินชะตากรรมของพวกเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดคลาสสิกที่ผสมผสานระหว่างไซไฟและความสยองขวัญกำกับโดยจอห์นแม็กเทียแนนและการแสดงที่ทำให้ชวาสเนเกอร์เป็นที่จดจำมากขึ้นหลังจากที่เคยแสดงเป็นหุ่นยนต์ตัวร้ายใน The Terminator เมื่อปี 1984 เทคนิคพิเศษและการสร้างชุดสวมใส่รวมถึงการแสดงของตัว Predator นั้นน่าประทับใจโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากอายุของภาพยนตร์ สัตว์ประหลาดตัวนี้ทั้งน่ากลัวและน่าหลงไหล Predator ได้กลายเป็นคาแรคเตอร์คลาสสิกตัวหนึ่งมาจนทุกวันนี้ จุดแข็งประการหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้คือการเดินเรื่อง เรื่องราวนั้นเรียบง่ายแต่ได้ผล หนังจงใจให้ความตึงเครียดค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เนื้อเรื่องค่อยๆทวีความเข้มข้นขึ้น ชวนให้ติดตามและลุ้นอยู่ตลอดเวลา ทีมนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็โดดเด่นเช่นกัน โดยชวาสเนเกอร์แสดงได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะผู้นำที่อดทนของกลุ่ม ความสนิทสนมกันระหว่างหน่วยคอมมานโดให้ความรู้สึกจริงใจ และตัวละครแต่ละตัวก็มีบุคลิกและทักษะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป โดยรวมแล้ว Predator เป็นสิ่งที่แฟนหนังแอคชั่นไซไฟและสยองขวัญต้องดู แม้มันจะผ่านไปกว่า 3 ทศวรรษแล้ว มันก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะหยิบขึ้นมาดูอีกสักครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 7 หนังเอเลี่ยนบุกโลกที่เราได้นำมาฝากกัน ไม่ต้องคิดมากไปกว่าการได้ชมฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อลังการ เอฟเฟกต์พิเศษที่ยอดเยี่ยมที่จะตรึงผู้ชมไว้กับเก้าอี้จนจบเรื่อง และแน่นอนว่าหนังที่ดีนั้นคือหนังที่คุณชอบ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยสิครับว่าหนังเอเลี่ยนบุกโลกที่คุณชอบคือเรื่องอะไร คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หากคุณถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ